สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล ในสภาพที่อากาศเปียกชื้นนะครับ หรือว่าฝนตกนะครับ เป็นอุปสรรคในการเผาถ่านอย่างยิ่งนะครับ สิ่งหนึ่งเป็นปัญหาก็คือไม้ในเตาจะไหม้ยาก แล้วก็ฟืนที่นำมาจุดนะครับ จะเปียกนะครับ ในสภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะมาจุดให้เบิ่งนะครับ รอบแรกบ่ติดนะครับ จะต้องจุดรอบสองอีกนะครับ ไฟได้ดับลงไปแล้ว หวังว่ารอบสองนี่ไม้ฟืนเหล็กน่าจะติดนะครับ เพราะว่าได้รับความร้อน ขอให้เป็นอย่างแอดที่บอกนะครับ จุดครั้งที่สองนะครับ จะสังเกตได้ว่าไฟไหม้ดีแล้วนะครับ เพราะว่าฟืนนะครับ ได้รับความอบอุ่นหรือว่าได้รับความร้อนในบางส่วนในช่วงแรกนะครับ ที่แอดจุดมานะครับ จะสังเกตว่านะครับ การลุกไหม้จะดีกว่านะครับ ตั้งแต่ตอนจุดครั้งแรกนะครับ สำหรับควันก็มีนิดหน่อยนะครับ จะมีแต่ช่วงการไหม้ของเชื้อเพลิงที่ว่าแอดเอามาจุดก็คือยางรถนะครับ ยางในรถนิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้แอดจะเพิ่มปริมาณนะครับ ฟืนใหญ่เข้ามาอีกครับ ค่อยๆเพิ่มไปนะครับ เพราะว่าอากาศมันชื้นนะครับ แล้วก็ไม้ฟืนเขาก็เปียกนะครับ ถ้าเพิ่มผิดจังหวะนี้ควันจะไหลทันทีนะครับ ครับแอดจะให้เบิ่งควันนะครับ จะมีนิดหน่อยนะครับ เมื่อเห็นว่านะครับ การเผาไหม้ดีแล้วนะครับ ของเตา F5E นะครับ ก็เพิ่มปริมาณนะครับ รอจนกว่าไฟข้างล่างนะครับ จะลุกไหม้ดีนะครับ แล้วก็ไฟก็จะลุกท่วมท่อแกนกลางนะครับ ตอนนี้ข้างบนนะครับท่อแกนกลางจะบ่มีนะครับ จะมีแต่เสียงพึบๆพึบๆนะครับ เดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ เห็นบ่ครับ จะเริ่มมีเสียงพึบๆขึ้นมาแล้วนะครับ ความร้อนนะครับ เวลา FC เผานะครับก็ขอให้เฮ็ดแบบนี้นะครับ จุดเป็นขั้นตอนไปแบบนี้นะครับ ในฤดูฝนนะครับ จะติดยากแน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าแอดก็เฮ็ดตามขั้นตอนนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่า ไฟเริ่มมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ถ้าเห็นไฟขึ้นมานะครับพึบๆนะครับ แล้วก็ไฟข้างล่างนะครับ เริ่มติดดีแล้วนะครับ เราสามารถโยนเชื้อเพลิงเข้าไปหล่อเลี้ยงในท่อแกนกลางได้นะครับ เพื่อการเผาไหม้จะรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับ เริ่มแล้วนะครับ การลุกไหม้จะเป็นแบบนี้นะครับ จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สังเกตไฟด้านล่างนะครับ จะลุกไหม้ดีแล้วนะครับ แล้วก็ท่อแกนกลางนะครับ จะเริ่มมีเปลวไฟนะครับ หลังจากที่แอดได้เอาไม้หล่อเลี้ยงเข้าไปนะครับ แบบนี้ ในเมื่อเตาได้รับความร้อนทางข้างล่างนะครับ แล้วก็ในเตาเผาถ่านของเฮานะครับ ได้รับความร้อนนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น พออุณหภูมิสูงขึ้น การเผาไหม้ก็จะดีแล้วก็เสถียรนะครับ แบบนี้นะครับ FC จะสังเกตเห็นว่าไฟได้ลุกรุนแรงขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือกระบวนการจุดไฟเริ่มต้นนะครับ แบบนี้แอดจะเฮ็ดแบบนี้ประจำนะครับ ก็ขอให้ FC นะครับ มือใหม่ที่ว่าเผายากนะครับ เช่น การเตรียมฟืนนะครับ จุดข้างล่างนะครับ เตรียมแบบใดนะครับ ก็ขอให้เบิ่งแอดจุดตั้งแต่แรกนะครับ ว่าการก่อไม้หรือว่าวางไม้วางแบบใดนะครับ ก็จะได้รับความรู้ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ว่าไฟของแอดได้ลุกต่อเนื่องนะครับ เห็นบ่ เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับการเผาถ่านครั้งนี้นะครับ ก็ประสบผลสำเร็จอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในการเผาถ่านในฤดูฝนนะครับ ก็ขอให้ FC นะครับ ทำตามแบบนี้นะครับ ไฟก็จะลุกนิ่งแบบนี้นะครับ จะนิ่งไปยาวๆนะครับ เราก็เพิ่มไฟข้างล่างนะครับ ช่วงในท่อแกนกลางถ้าเป็นลักษณะนี้เราบ่เพิ่มก็ได้นะครับ เราเลี้ยงข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้อ่อนหรือว่าอย่าให้ตกนะครับ ใส่ไปทีละอันนะครับ แบบนี้ จะสังเกตว่านะครับ การลุกไหม้นะครับ ก็จะนิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟนะครับ จะบ่มีการล้นออกมานะครับ จะดูดขึ้นท่อแกนกลางให้เบิดนะครับ เดี๋ยวแอดจะซูมภาพให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ จะสังเกตว่ามีควันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เตา F5E นะครับ จะได้ดูดเข้าไปนะครับ บ่ล้นออกมาข้างนอกนะครับ เห็นบ่ ตามที่หลักการที่แอดบอกนะครับ ว่าการสร้างเตานะครับ จะมีลักษณะการดูดไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เบิ่งไฟนะครับ จะได้เต็มสม่ำเสมอแบบนี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีอิหยังสงสัยก็สอบถามมานะครับ ในการเผาถ่านแต่ละครั้งนะครับ หรือว่าบ่เข้าใจนะครับ หรือว่าจะให้แอดเฮ็ดอิหยังก็บอกมานะครับ ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ